ผมเนี่ยทำการคัดหุ้น Nuvo ทิ้งนะครับ ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คัดทิ้งไปเลย แล้วก็มีคนมาแซวนะครับว่าซื้อเขียวขายแดงอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะมาตอบคำถามนะ ว่าทำไมผมถึงซื้อเขียวขายแดง ผมเนี่ยได้ทำการเข้าแนวรับไปนะ และผมก็คือเหตุผลเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ อ่ะ มันผิดทางเพราะมันโดนข่าวร้าย ก็นำเข้ามาอีกรอบ มันก็ติดลบอีกนะครับ ผมจะถือไว้ทำไมนะครับ เพราะว่า ผมเข้าเพราะผมเก็งกำไร ถูกไหม ผิดทางผมก็แค่คัดแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งผมจะบอกใครหลายๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามผมหรือว่าผ่านเข้ามานะครับ ผมจะบอกไว้ว่าเวลาเห็นการลงทุนหุ้นต่างๆเนี่ยมันมีหลายกลยุทธ์เนาะ เวลาเห็นคนอื่นเนี่ยนะครับเขาทำอะไรไปเนี่ย ผมอยากให้ดูแนวคิดเขามากกว่านะครับ มากกว่าการที่เราไปตัดสินเขานะครับ ถ้าเราดูแนวคิดเขาเออความแนวคิดเหตุผลที่เพราะว่าเขาเข้าเนี่ยเพราะแนวคิดอะไรนะครับ ถือยาวถือสั้นเก็งกำไรเล่นรอบนะครับ ถัวเฉลี่ย อ่าถัวประคัดถัวขาลง เพราะว่าอยากสะสมระยะยาวอะไรแบบนี้มันมีหลายกลยุทธ์นะครับ ก็แค่อยากจะให้ดูแนวคิดของเขานะครับ แล้วก็ดูว่าเอ๊ะมันสมเหตุสมผลไหมเออก็ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่สมเหตุสมผลก็แค่เก็บไว้เป็นตัวอย่างว่าอันนี้ไม่น่าทำนะหรือว่าเฮ้ยทำไปแล้วมันเป็นมันมีข้อเสียแบบนี้อย่างนี้นี่เองนะครับ เราไม่ชอบเรารับไม่ได้ก็เออแบบนี้ไม่น่าทำนะถ้าเกิดว่าเฮ้ยทำไปฟึบเฮ้ยคนนี้แม่ง แนวคิดมันเขาก็ดีนะทำไปแล้วเขาก็ได้กำไรบ้างเสียบ้างแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะได้กำไรเอออันนี้ก็น่าพิจารณาที่จะเก็บเอาไว้ อ่าไปเล่นบ้างอะไรแบบนี้นะครับ คือเราเนี่ย ในโลกของการลงทุนนะครับ เรา มีคนมาแชร์แบบนี้นะครับ แล้วก็แค่เราเก็บเอาไว้ อันไหนจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ อันไหนไม่เอาไปใช้ก็แค่โยนทิ้งนะครับ ดีกว่ามาติกัน ดีกว่ามาว่ากันเนาะ โอเค สุดท้ายก็ทายทวีไปเถอะนะคุณทุกคนพอตัวนะครับ สวัสดีครับ